สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุวินครับ ชื่อเล่นชื่อน้องพีครับ อายุแปดขวบครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นทรงผมตอนนี้หล่อเลยนะฮะ
ใส่ใส่เสื้อทีมอะไรอยู่อะครับ
เลสเตอร์ครับ
เลสเตอร์โอ้ยนี่เขาเป็นนักเตะเลสเตอร์นะ
เลสเตอร์
สมมุติครูเป็นอีกสโมสรหนึ่งจะมาซื้อตัว ค่าตัวเราเท่าไหร่
ห้าสิบบาทครับ
โอ้โหค่าตัวถูกมาก
เอาแพงกว่านี้ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่โตครับ
อ๋อ
ราคาตอนนี้
อ๋อ
ถ้าโตขึ้นจะแพงกว่านี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
แพงกว่านี้สักประมาณสิบบาทครับ
สิบบาท
ครับ
แล้วมาวันนี้ความฝันของพีคืออะไรลูก
อยากได้รองเท้าสตาร์ครับ แล้วก็เอาจักรยานมอเตอร์ไซค์ให้น้องครับ
แล้วเราเนี่ยฝึกทุกวันหรือเปล่าหลังจากออกรายการไปแล้วเนี่ย
ทุกวันครับ
ฝีมือดีขึ้นหรือเปล่า
อืมไม่รู้ครับ
นี่ นี่เขาเขาเด็กเป็นการถ่อมตัว วันนี้จะมาโชว์ความสามารถอะไรครับ
อืมพูดไม่ถูกครับ
พูดไม่ถูกเลยนะครับ
งั้นทำให้ดูเลยดีกว่า
ทำให้ดูทำให้ดูทำให้ดู
เออมา
โอ้โหเป็นนักเตะที่เรียบร้อยที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา
พีพร้อม
ครับทุกคำเลยครับ
ไปแข่งจริงๆนี่จะกล้าทำฟาวล์เขาไหมเนี่ย
วันที่พีมาซูเปอร์เทนวันแรก เราให้โจทย์เขาเตะชนคานสามครั้ง
ครับ
วันนี้โจทย์ที่เราจะมอบให้ก็คือ เตะชนคานให้ได้มากกว่าห้าครั้งครับ
โอ้ย
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วลูกที่หนึ่ง ไปครับ ไป ลูกแรกโดนนะครับ ลูกที่สองลูก
มาแล้วพีมาแล้ว
พร้อม ไปครับ นั่นแหละโอ้โหสองลูกครับ
มาดิ
สองลูกแล้ว สองลูกนะพี่นะ ลูกที่สามครับ พร้อม ไปครับ โอ้โห มา ต่อเลยลูกสี่
ต่อเลยต่อเลย
ลูกสี่ต่อเลยครับ พร้อม ไปครับ
ต่อเลยต่อเลย
ลูกที่ห้าครับต่อเนื่องเลยลูกที่ห้านะครับพร้อม โอ้ยห้าลูกแล้วครับ อีกลูกเดียวทำได้นะครับโจทย์แรกอีกลูกเดียวทำได้ครับ ลูกสุดท้ายครับลูกที่หกครับถ้าทำได้นี่คือภารกิจแรกสำเร็จนะครับ ไปครับ โอ้โห หกลูกครับ ตรงนี้เลยครับมา โอ้โห พี่ครับ พี่ๆก็บอกว่าเรามีเทคนิคใหม่ด้วยใช่ไหม
มีครับ
ทำอะไรลูก
เดาะบอลแล้วกลับตัวแล้วเตะชนคานครับ
เฮ้ย
นี่ จอบอลกับตัวเตะชนคาน
เกินไป
ผมผมบอกได้เลยนะมันเป็นเทคนิคไม่ใช่ธรรมดามันเป็นเทคนิคชั้นสูง
ผมว่าต้องใช้ใช้โชคเขาช่วยด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ
พี่ครับเอ่อพี่ซูว่าเตะทีเดียวมันจะไม่โดนหรอกให้โอกาสสักสามทีโอเคนะ
โอเคครับ
โอเค
ประจำที่ครับไป
โอ้โห เออ
พร้อม ไปครับ
เอ้ย
โดนเปล่าโดนเปล่าไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดนนิดเดียวนิดเดียว
พี่
ใกล้
นิด
มัน
มาก
เดียว
มันเฉียวลูกมันเฉียวยังไม่โดน
เฉียวมันเฉียว
ลูกที่สองลูกที่สอง ไปครับ สุดยอดสุดยอดจอพี่
ทำไมโดนได้ไงไม่รู้
ท่านผู้ชมครับภารกิจของพียังมีอีกนะครับระหว่างนี้นะครับช่วยกันโหวตให้พีของเราเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วพิมพ์ เอส สิบสาม ส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดสองสองสาม แล้วก็หลังโฆษณากลับมาพบกับพีและภารกิจยากกว่านี้ครับ ซูเปอร์เทนรอบ semi-final นะครับเราอยู่กับน้องพี เอส สิบสาม นะครับภารกิจโจทย์นี้ก็คือว่าจะเป็นการปั่นฟรีคิกข้ามกำแพงความยากคือไม่ใช่แค่แม่นยำครับแต่ว่าลูกเตะต้องรุนแรงมากพอที่จะทำให้กระเบื้องนี้
อืม
แตกด้วยนะครับ
โอ้โห ยากอ่ะ
พี่ลูก พี่ๆทีมงานเขาคิดโจทย์ยากไปไหม
ไม่ครับ
นี่
นี่
ประจำที่ครับ พร้อม ไปลูก
โอ้ยอะไรเนี่ย
สุดยอด ความยำนี่
เป็นไงอ่ะโอ้สีหน้าสะใจมาก
เย้
โอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ย
พี่ ลูกแรกได้แล้วนะครับ
ครับ
ลูกที่สองยากกว่าป่ะลูกมันจะมันต้องโค้งแบบนี้นะลูกนะ
ครับ
ลูกที่สองนะครับ
โอ้ย
โอ้ซ้ายหนักมากอ่ะ
มุมขวานะครับ
ครับ
พร้อม ไปครับ ต่อเนื่อง
โอ้ยตายแล้ว
ขวามาทีขวาที
ครูอยากถามว่าก่อนจะมาวันนี้ซ้อมเยอะมากไหมลูก
เยอะครับ
อืมเพราะว่าก่อนที่เราจะมายิงเข้าโป้งโป้งโป้งเนี่ย มันต้องยิงไม่เข้ามากี่หนลูกเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
นับไม่ทั่วครับ
นำไปทั่วด้วยนำไปทั่ว
<laughs> นับไม่ทั่วสิ่งที่ครูอยากจะบอกทุกคนที่ดูตอนนี้เด็กๆที่เห็นวันนี้ผลลัพธ์ของพีมันมาจากความผิดพลาดนับไม่ถ้วน แต่คนที่แพ้คือคนที่ล้มเลิกขอให้รู้เลยว่าทุกวันที่หนูเจอความผิดพลาดมันคือหนทางที่จะพาหนูไปสู่ความสำเร็จ ครูถามหนูคำหนึ่งพีมีใครมาพูดมาบอกไหมแบบทำไมยิงไม่เห็นเข้าเหมือนในรายการเลยเวลาซ้อมอะไรอย่างนี้เคยมีคนมาพูดไหม
เคยครับ
เออเป็นไงรู้สึกไงมั่งลูก
รู้สึกอายครับ
อ๋อ ดังนั้นครูอยากจะบอกน้องพีไว้อย่างนี้นะแล้วก็บอก คนดูทางบ้านด้วยนะคะเวลาที่เราเห็นภาพที่น้องเขาทำสำเร็จนั่นมาจากการที่เขาฝึกแล้วฝึกอีกแล้วการที่ฝึกอีกเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะเสถียรอย่างนี้ตลอดไปนะ
ครับ
อ่ามันคือการที่มันจะต้องมีล้มมีได้แต่ความเจ๋งของเด็กคนนี้มันคือการที่เขาล้มแล้วเขาลุกต่อ เมื่อกี้ที่พูดมาว่าผมรู้สึกอายหนูไม่มีความจำเป็นต้องอายเลยลูกคนที่อายคือคนที่เลิกทำ แต่หนูยังทำต่อขอให้หนูภูมิใจในความรู้สึกนี้ของหนูไว้นะลูกหนูคือสุดยอดสำหรับครูค่ะขอบคุณมากค่ะลูก
ครับ
ครับผม
ความฝันก็คือต้องการต่อยอดทักษะฟุตบอลครับรองเท้าที่มีอยู่ไม่พอดีแล้วก็อยากได้เป็นจักรยานมีเสียงแบบมอเตอร์ไซค์ให้น้องด้วยทั้งสามท่านว่าเด็กคนนี้เก่งขึ้นไหมครับ
โอ้
มาพร้อมกันเลยดีกว่า
ครับ
พวกเรา ตัดสินว่าน้องพี เก่งขึ้นค่ะ
เก่งขึ้นครับ เยี่ยมเยี่ยมจริงๆจากใจ
ขอบคุณครับ
โอ้ โอ้ยังนะยังนะ
เก็บอารมณ์เก็บ
เก็บ
น้อง
อารมณ์
อารมณ์
น้องจะชอบไหม
ชอบครับ
เอ๊ะมีเสียงไหมนะ แล้วนี่ก็คือรองเท้าสตั๊ดที่พีอยากได้นะครับมอบให้พีนะครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่ครับพี่ซุปมีมีของแถมครับ นี่คือบอลของโครงการ King Power Thai Power พี่ซุปฝากพีไปมอบให้กับเพื่อนที่ไม่มีลูกฟุตบอลแล้วอยากจะเล่นฟุตบอลสอนก็ด้วยว่าบอลเล่นยังไงนะลูกนะ
ครับ ครับ
พี่ซุปขอบคุณพีมากเห็นความสามารถพีเห็นความมุ่งมั่นของพีแล้วอยากจะบอกพีว่าขอให้พีสู้ต่อไปด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้นะครับและนี่คือเหรียญของซูเปอร์เทนที่ภูมิใจจะมอบให้กับพีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อัจฉริยะพันจิ๋วที่เราภูมิใจน้องพีครับ และวันนี้นะครับพีทั้งจักรยานมอเตอร์ไซค์ทั้งรองเท้าสตั๊ดแล้วก็มีทุนศึกษามอบให้พีด้วยรวมมูลค่าวันนี้ สามหมื่น บาทจาก King Power ครับให้กับพีครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับช่วยกันโหวตให้พีของเราเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วพิมพ์ เอส สิบสาม ส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดสองสองสาม เชียร์น้องพีครับเก่งมากลูก
ขอบคุณครับ
ผมว่าเขาเก่งขึ้นเยอะนะ
มากครับผม
โตขึ้นนะปีหนึ่ง ปีหนึ่งตั้ง
ต้องต้องเอาให้เขาถึงทีมชาติเพราะว่าเท้าซ้ายของเขาเนี่ย
พี่หอยเอาหน่อยกล้อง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 
อะไรนะ
กล้อง
ฟังนะครับนายกสมาคมคุณสมยศพุ่งพันม่วงครับเด็กคนนี้ผมเชื่อว่า
ท่านออส
การปั่นฟรีคิกนี่นะครับเท้าซ้ายหาคนที่เตะเท้าซ้ายหนักหน่วงแบบนี้ยาก ท่านนายกสมาคมครับ ถือว่าไหว้แล้วครับ เอาเข้าไปด้วยครับผม
อ่อนน้อมมาก
ขอบคุณมากครับผม
อ่อนน้อมมาก
อ่อนน้อมมากครับท่าน
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ